สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ มากับน้องหอมหนุ่มด้วยน้องหอมหนุ่มก็มานะคะนี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เราจะไปไหน
จะไปหาของกิน
อย่าเพิ่งบอก <laughs> อย่าเพิ่งบอกนะคะ
โอ้
ก็
ย
ฝากให้พี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ให้เราสองคนก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปถึงที่นู่นเดี๋ยวเราค่อยไปบอกนะคะ จะได้ตื่นเต้นกันนะคะ เดี๋ยว
ว่าจะทำอะไรเนาะ
ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ ก็รอติดตามชมต่อนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ มาหาอะไรเอ่ย
ของกินสุดเด็ดค่ะ
ค่ะ ของกินสุดเด็ดนะคะ จะมีอะไรนะ เราไปดูเลยค่ะ ใส่เสียงตั้งนาตั้งอินจ้ะ ค่ะตั้งนาข้าวซอยป่ะเนี่ย ทางนี้ ของกินสุดเด็ดในเชียงตุงนะคะ จะมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมเลย ใจว่าเนี่ยอัน มอคอเซนเขาเนี่ย
อยู่อามมูเน
เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ นี่เรามาซื้อของอร่อยนะข้าวฟืนถั่วลีนนะ
เอาเรือสองเหง
เอาสองเฮงอ่ะ
เอาสองเหงนะ
ข้าวฟืนหนองคำนะคะ สองเหง สองเหงจัดนะคะ ก็2,000 จัดนะคะ ประมาณ 20 บาท <laughs> เนาะ <laughs> วนค่ะไป
ไปเลย
ได้ข้าวฟืนแล้ว แต่ยังไม่ใช่ของ สุดเด็ดของเรานะ ของสุดเด็ดของเราต้องมีที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะขายไหม ยังไม่รู้ที่มันเลย ไปที่ก็เลย
ที่นี่
จะกินทีนี้เอาสองจาน
นี่ว่าใจดีนี่
เอาตังค์
อันนี้คือ เต้าหวยนะคะ ทุกคน เราจะมากินกลางตลาด
สามปากแค่ก็ห้าปากอ่ะ
กันนะ สามปากเหรอสองจาน
สามปากสองจานใส่ชิ้นๆหรอ ปากมัน
กินตรงกลางเลยค่ะ
กินกลางตลาดเลยนะคะ
เป็นกลางกลาง
ได้บรรยากาศดี อันนี้ตัวผู้นาวติดไหนเนี่ย
นางน้องกุ้ง
น้องกุ้ง โอ้น้องกุ้งนะคะ
น้องกุ้งน้อง
ก็กินกลางตลาดเลย
แต่อีน้อยอ่ะ
น้อยไง อ่ายังจะตู้ตัว
มันจะใส่น้ำอ้อยกับน้ำกะทินะเขาจะไม่ใส่น้ำขิงเหมือนที่เมืองไทยนะเนี่ยเขาจะใส่น้ำอ้อย
พวก นะว่า
แล้วก็น้ำขิงอ๋อไม่ใช่น้ำขิงพูดผิด
ใส่น้ำกะ
เอามันก็นะ <laughs> เขากินข้าวมายังไง
เจี๊ยบเหมือนกันเนี่ย ใส่อันเจี๊ยบมันก็
อ๋ออันเจมานะอ๋อคือแบบอัน
นะคะ
ใส่
อันนี้คือไม่ใส่น้ำอ้อยไม่ใส่น้ำอ้อย
ใส่เหมือนกันเลยกะ
ใส่อีน้อยแก
เยอะ
มันเหมือนกัน
แล้วก็ใส่ ไม่ใส่น้ำอ้อยเยอะใส่กะทิใส่แค่นิดหน่อยเองค่ะ
ใส่กะทิ เนี่ยใส่น้ำอ้อย น้ำอ้อยนี่น้ำอ้อยน้ำอ้อยเป็นก้อนเนาะแล้วก็กะทินะคะ
โอ้น่ะ
ก็จะมาเที่ยวเนาะ
ใช่
อ้าวไม่ใช่นะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะคะโอเคเดี๋ยวขอไปกินแป๊บนึง
วางอยู่ก่อนเลยจ้ะ
อะไรวะ
อร่อยมากเลยจัดการ
รู้สึกร้อนแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
จัดการเลย
เดี๋ยวจะกินดู อร่อยนะอร่อยถ้ามาตลาดกาดหลวงเชียงตุงฮะอย่าลืมมากินนะคะ
พอนะ
ก่อนนี่เนี่ย
ร้อน โอ้ยทำไมมันร้อนสดๆอย่างนี้เนาะ
สดๆแกไปหาเฮ็ดมากัน
อืม
หาเฮ็ดมากัน
อร่อยออกมากเลยนะ
เฮ็ดมาก็กินมาใหม่อยู่มันก็
เอาบนใส่ขิงตั้งในมันนี่หน่อยเนาะหอมหอมขิงมัน
ใส่น้ำอ้อยมันร่มใส่ขิงมันหอม
อ๋อ
ใส่ขิงมันหอม
อ๋อใส่ขิงหน่อยได้ไหม
ใส่น้ำอ้อย
เหลือขิงในนี่
ใส่น้ำอ้อย
ใส่ในน้ำอ้อยอะอ๋อมีขิง
ใส่ได้น้ำอ้อยอีกหน่อยร่มใส่มันหอม
มีขิงนิดๆนะ
ใส่หินหอม
อร่อย อร่อยไหมทำก่อน
อร่อยค่ะ
เยี่ยมเลยฮะ
โอ้ร้อนก็ร้อนอร่อยก็อร่อย
<laughs> ได้บรรยากาศดีด้วยนะ
อร่อย กินแล้วก็รู้ควรไป
เออ ไอปลาจีซัง
ฮะ
ปลาจีซัง
ปฏิบน้องกุ้ง
ปลาติบน้องกุ้งนะคะนี่ ปลาติบน้องกุ้งนะคะถ้ามากินก็นี่อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
น้องกุ้ง
อร่อยสุดๆ
มาซื้อกินน้ำเลย
มาซื้อกินน้ำเนอะ <laughs> เยี่ยมมากเดี๋ยวเราไปดู ยังไม่ใช่ของเด็ดนะ <laughs> อันนี้ของน้ำจิ้มนะคะ
ค่ะนี่แค่น้ำจิ้มค่ะต้องรอซีฟู้ด
<laughs> ใช่ <laughs>
นี่แค่น้ำจิ้ม
ใช่ของเด็ดเรายังไม่ถึงนะคะ กำลังเดินตามหาอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่
จุดที่เหรียญที่สุดอีก <laughs> ใช่แล้วค่ะ
หอนาฬิกา นะคะ ไม่ต้องไปไกลแล้วนะคะหอนาฬิกาเชียงตุงก็มีนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะคนเรามาอังกฤษเลยค่ะตอนนี้
โอ้ เนาะ <laughs> เขายังสร้างเสร็จยังเนี่ย
น่าจะเสร็จประมาณนึงแล้วค่ะแบบยังไม่ค่อยเสร็จ
เสร็จประมาณนึงแต่ว่าเหลืออะไรข้างล่างนิดนึงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ว้าว
ว้าสวยมาก ว่าต้องไปแล้ว <laughs> นะ จะถ่ายรูปก่อน ขอไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
ไปแล้วค่ะ
สวยมากนี่ดูเลย โอ้
ว้าวสวย
ข้างหน้านี้เขาจะสร้างอะไรอ่ะพอรู้ไหม รู้สึกว่าจะสร้างเหมือนห้างนะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้างขายเสื้อผ้าห้างอะไรประมาณนี้ลักษณะเป็นห้างนะคะเห็น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้องสีบุญเป็นคนพูดนะไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ
น่าจะตรงนี้แหละพี่
ห้างการค้าขายเสื้อผ้านำเข้าหรือว่าประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยมากเลยอ่ะดูดิ ตอนนี้ทางการพม่าแบบ ยังไงอ่ะพัฒนาเชียงตุงเนาะ
พัฒนาขึ้นมากเลยค่ะใช่แล้วค่ะ
เริ่มแบบพัฒนาเชียงตุงมากยิ่งขึ้นนะคะว่า จะต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกวันข้างหน้าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
จากเมื่อก่อนที่แบบไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ค่ะ
เชียงตุงเท่าไหร่นะคะตอนนี้นะคะคือจัดแบบสุดยอดมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนในเมืองหลวงเลยเนาะ
ใช่ค่ะมันมงลงเลย
ถึงมันจะเป็นเมืองเชียงตุงเล็กๆนะคะแต่มันถ้าเราพัฒนาขึ้นเนาะมันก็จะเหมือนเมืองหลวงสักแห่งหนึ่งอะเนาะเชียงตุงเราเนาะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อน โอ้นี่หอนาฬิกาเสร็จแล้วไปเลยเดี๋ยว
ไปหาของ
ไปหาของกินสุดเด็ดดีกว่าเพราะว่าเดี๋
ใช่แล้วค่ะ
ยวมันจะ
จะปิดร้าน
หมดนะ เดี๋ยวมันจะหมดนะไป โอ้สุดยอดวิวเนี่ยค่ะสวยมากนะคะตอนนี้นะคะ สวยจริงๆ
พี่เขาไม่ไป ช่องเดิม
ฮะ
เขายังไม่ถามเลย
นี่นะคะตอนนี้เรากำลังตามหาข้าวซอยโอ้ยไม่ใช่ อะไรวะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวยำหรือเปล่า
ยำสุดเด็ดหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ กูบอกเอาไปขายตรงนี้
เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ไง ต้องถามพี่เขาที่ตรงนู้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวยำสุดเด็ดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เนาะ
ต้องไปดูให้เต็มที่
ใช่ เรากำลังตามหาอยู่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวยำสุดเด็ดข้างหน้าเปล่าตรงนี้
มันหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยใครวะ
ใช่อ่ะ
นี่ก็ไม่ใช่เหรอ เรากำลังตามหาอยู่นะคะว่าอยู่ตรงไหน หรืออยู่ฝั่งทางโน้นไหม
ไม่มีแล้ว
ฝั่งโน้นป่ะไปดูก่อน
ฝั่งไหน
ข้างหน้านี่ เขานี่อะไรวะ เพราะเราก็ไม่เคยมากินนะ ไม่รู้ร้านไหนอ่ะ เป็นแต่ข้าวซอยนำกันเนี่ย
หรือว่าเป็นซอยนี้หรือเปล่า
ดูก่อนนี้ น่ะเจ็ดจีอ่ะ
เฮ้ย
มันใส่ย่อ
ไม่ใช่
โอ้โอ้ ฮะ
เอียงก็เหมือนเจ้าหวานสีจัดจังเหรอ
ข้าวซอยสีเจ็ดเนี่ย
เออเขาสีจัดอินจ้ะ
ร้านไหนมั่ว
จะเป็นแถวนี้แก
ฮะ
จะเป็นแถวนี้แก
เออหาไม่เจอนะเดี๋ยวเราไปหาดูก่อน
เฮ้ยกำลังหาตั้งนาน
เจอแล้วนะคะหาตั้งนานแต่น่าจะเป็น
เป็นแม่
เออไม่มาทำ
จะเป็นแม่
เราถามดูก่อนเนาะ อันนี้ใครเขาซอยสังอ่ะ อันนี้ใจลั่นปีวอ่ะ
ช่วยจัง
ลูกสาวมันใจโย
ใช่อ่ะ
ใจอ่ะลูกสาวอ่ะอ๋อ
ยำยำยำมันจ้ะ
อืม
<laughs> เจอแล้วล่ะค่ะ
เจอแล้วค่ะหาตั้งนาน
<laughs> ใช่หาตั้งนานเราไม่แน่ใจเพราะว่าตอนแรกมีแบบสาวขายเนาะแต่นี้น่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ตั้งสูงนั่นน่ะแต่เดี๋ยวคนยากไปอะไร
ฮะ อ๋อ
อันนี้เจอแม่
ก็ อ๋อก็ว่ามันเหมือนตั้งนี่มันสูงเนี่ยเนาะก็ว่าตามหาเนี่ยมันเจอ
เออเหมือนตั้งเป็นอันสูง
มีเลยนะคะโอ้หาตั้งนาน
หาตั้งนานเขาบอกว่าชี้มาตรงนี้ก็ไม่ <laughs> มั่นใจนะ
เมื่อก่อนเป็นลูกสาวขายแต่ตอนนี้เป็นแม่ขายก็เลยหา
เออใช่ค่ะ เป็นแม่ขายนะคะ
คิดว่า กูตกไงมาเพียวไง มึงเล่นตรงไงใส่บ้านไง
กินเลยเอาก๋วยเตี๋ยวอะไร มีอะไรอะคะ
นี่เขาใช้ขาวไง
มีข้าวซอยขาวอะ
แล้วเขาซอยอย่างว่า
อ๋อ สีเจ็ดอ่ะ
สีเจ้นนี้เขาใช้จุ่งนั่นน่ะมี
มีอ่ะ
มีอ่ะ
อ๋อขายข้าวซอย
นี่เขาใช้ขาวนี่น่ะ
ข้าวซอยขาวนี่เป็นข้าวซอยน้ำจางอ่ะ
เขาใช้น้ำเขาใช้น้ำจัง
อ๋อข้าวซอยน้ำจางอ่ะ
เอาติไปยำยำนะจ๊ะ
อันยำยำนั่นนี่อันนี้อันยำก็ไรอยู่
ยำเมี่ยวอ่ะ อ๋อยำก็อะไรอยู่อ่ะ
อันนี้อันโตก็ไร
เอาเลย
มันกลัวนั่นน่ะนะกลัวนั่นน่ะ
เออกลัวเออว่ะ
นั่นกินน่ะนะ เขากินน้ำก็เหมือนจะเบิ่นกินได้ไหนน้ำ
อ๋อ
ก็มีกินซื้อ ให้
กินด้วยหวานนั่นตั้งแต่แหละก็กิน
เออ
เออ
เจอกินอันน้ำมันโตกัน
เอายำเอาอมใส่น้ำอ่ะ
โตกันเนาะ
มันจะน้ำเอาตกตกยำยำ
อืม ตกเอาอ่ะ ตามหาตั้งนาน จะได้ก็จะมาเจอนะ อ๋อเมื่อก่อนได้ขายเป็นยำไหมอ่ะเป็นชื่ออ๋อ
ตั้งใครเนาะ
เมื่อเดียว เมื่อเดียวได้มันขายอ่ะเนาะ
เดี๋ยวคนย้ายกับย้ายมากินนางที่ไหนที่เลยมันมีก้นอะไรเป็นใครอ่ะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ใช่แล้ว
ข้าวซอยตะบวยปอเส
สุดยอดตามหาเราก็ไม่ค่อยรู้ <laughs> ไม่ค่อยรู้นะคะเราไม่ค่อยได้มาไง
มันตั้งเป็นของสูงเนี่ยเนาะ
มาก็ อ๋อเจ้าก็
ตั้งของสูงขายอัน47ว่าขายที่ไหนน้ำน้ำนั่นน่ะ
อ๋อ
พี่น้องไทยเขามาเบิ่งได้เจอกินแกมากินเนี่ยกินอันโตนั่นน่ะ
ใจอ๋อเจ้า เจ้า
แล้วเขาถ่ายกับนั่นเนาะถ่ายน้ำกันเนอะนั่นนะ
เจ้า <laughs>
มันของจะคือวัน
ใส่
นะวะ
ก็อิน
ใส่อินน้อยเอาใส่
วันใส่ว่า
โอ้เพิ่งเคยมากินครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วที่ไหนน่ะโลย่ามันน่ะเนี่ยโตกันน่ะ
เออเหมือนยำอ่ะนะมันใช่ไหน
ที่ไหนก็ที่ไหน
เออ
อ๋ออย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่เห็น แบบคนไทยเข้ามาแบบชอบกินแบบนี้นะคะชอบกินแบบนี้บ่อยมากเลยอะ ข้าวซอยเชียงตุง อุ้ย น้ำต้น
ยังไซส์อยู่นะคะ
เออ ใช่อยู่
ไอ้ถ้าต้องซ้ำอ่ะยีซ้ำอ่ะล่ะไอ้ยีเป็นเนาะ
นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี
หน้าตาแบบนี้ค่ะ โอ้ยสมมือสั่น <laughs> ได้กินของอร่อยมือสั่นเลย <laughs> จัดการเลยค่
้ โอ้ <laughs> มือสั่นเลยนะน่าจะอร่อย
นี่นายกินด้วยกันไหม
ะ
กินวันเดียวแก
ชิมใจกันนะ
กินใจกันเนาะ
กินด้วยกันไหมเพราะจะก็เอาแทงนะ
โอ้ยเขาจะมีน้ำ
มีน้ำซุป
น้ำเค็มแทง
มีน้ำซุปด้วย อร่อยไหมเป็นยังไง
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมเยี่ยมเลยอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องใหม่จะกินดูก่อนนะวันนี้ตามหาของกินนะคะ โอ้กว่าจะมาถึงได้นี่เราต้องแบบ เดินถามหลายคนเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม อร่อย
อร่อยเจนอ
เคยกินมาเยอะหน่อย
เนี่ย
มันไม่เคยกินแบบนี้นะเนี่ยส่วนมากจะกินแบบน้ำอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พ่อพี่ พ่อพี่
โอ้ขนาดของกินแบบมีที่เชียงตุงแบบอร่อยขนาดนี้เรายังหา
ยัง <laughs> ยังไม่มากินเรายังไม่เคยมากินเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะถ้ามาเชียงตุงถ้าไม่มากินข้าวซอยยำแบบนี้มาไม่ถึงนะคะ
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวรอกินอีกคำหนึ่งเลย อืม อร่อย
มันจะออกเปรี้ยวๆหวาน
นี่แหละหน้าตา ใช่แบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ
หวานหวาน ใช่แล้วค่ะ
เออเพราะเจอภาษาทางนั้นเนอะ
เออ อ๋ออ๋อแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยเนี่ยยำมาให้แบบเรียบร้อยหมดเลย
จะเผาไม่ได้นะนี่ยกที่นี่เทไทยเนาะ
โอ้ย น้ำซุปก็ร้อน
อร่อย <laughs> น้ำซุปก็ร้อน คำใหญ่ๆเลย เออเต็มหน้าเลย
โอ้ยเต็มหน้าหนูเลย
อืม เป็นห้องเขาสวยใช่ไหมฉีดเจ็บเลยนะ
เขาช่วยตก
เขาจะตกนะอืม
เขาช่วยตกกัน ว่าเขาช่วยจุ่มแกเขาช่วยจุ่มแกอ่ะ
เขาจะจงอ่ะอ๋อ
เขาช่วยจุ่มแกอ่ะเขาช่วยจุ่มนี้
อืม ไม่เหรอ
เนี่ยเขาช่วยเขากันหนักเขาช่วยตกนั่นกันหนักนั้นเขาช่วยโกนนั่นกันหนัก
เอาซอยเอาอะ ซอยวัน
ว่าเขามากเขาจุกกินเนอะ
ใช่เหรอ
กินก็2 วัน 3 วันเนอะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาก็เขามากกันนะเขาจุกกินแค่นี้
จ้ะ
เนี่ยเขาช่วยเขานะเขาพยายามกินในปองนั่นเขากิน
ใช่เหรอเขาซอย
กินอันยำ
ตั้งเขาสมานน่ะ
ช่วยเขาทำบานเลย
อืม วันนี้ลูกสาวแม่มาจอยอ่ะ
สาวแม่บ่มีรู้เออ
มีลูกอ่ะ
ไม่รู้ว่า
อ๋อมีลูกอ่ะเนาะ
มากลางในเจ้าได้มาจอยมากลางวันได้บอก
มาจอยปะ อ๋อ เป็นคนในเวียงไหนอ่ะ
คนในเวียงไงคนเชียงกลาง
เจียงกลางอ๋อ
เชียงกลางเขาเจ้าอะ
หัว
เชียงกลางยำเจ้า
<laughs> เจียงกาเนี่ยอ๋อเจียงกาเนี่ยโอ้โหอยู่เต็มเลยกา
เชียงกลาง
คนตั้งหนึ่งเป็นไฟเอาคนตั้งหนึ่งไทยกันนะ
อ๋อ ใจ เจียงกา
มันที่แรกตั้งถึงนั้นมันจะคนตั้งหลงมันเข้ากับตั้งในกันนะ
เออเจียว
อ๋อ
เจียว
นั่งเขาอยู่เดิน
อยู่น้องผาก็เหรอ
น้องกัง
น้องผา
น้องผาอ๋อจำกัน
อ๋อ จำเหรอ
เชียงกลาง
เจียว เอ้ยมาดีเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้
เดี๋ยวมันเสียอยู่
นี่แหละ จานหนึ่ง1,000 จานนะคะ 1,000 จาน20
เราได้
บาทเองเนาะ
กงตัวเลยเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ20 บาทเองค่ะ
ถูกมากนะคะ ไม่ว่าจะขายกับคนในท้องถิ่นหรือว่ากับคน
คนต่างประเทศมา
ต่างประเทศมาก็ขายเท่ากันนะคะ เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เห็นเนื้อเลยนะคะไม่พี่
ไข่หมู ไม่ใช่เนื้อ ถ้าเนื้อนี่เป็นเนื้อวัว
เขาเนยเป็นเนื้อวัว
ไม่
อ๋อ
ถ้าไปเมืองไทยนี่พี่บางทีนะไปบอกว่าอันนี้มีเนื้อไปเราก็เนื้อก็คือเป็นเนื้อรวมๆหมดไงไม่ว่าเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้
อ๋อ อ๋อ
อวัวใช่ไหมมันก็คือเนื้อใช่ไหมเราพูดอ่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้มันเป็นเนื้อหมูเขาต้องพูดว่าเนื้อหมู ถ้าเป็นเนื้อนี่คือเป็นเนื้อวัว
อ๋อ
<laughs> ถ้าไปเมืองไทยนี่เราไม่กินเนื้อวัวนี่เราต้องถามให้แน่นะมีเนื้อ
เอออุไปสั่งไหนบางอย่างเนื้อวัวเตนี่เอาเนื้อไหมเอาเนื้ออีน่ะ
เจ จะต่อไปเนื้อเชียงอ่ะ
แต่นอน
เนื้อมันมีหลายเนื้อ
แต่นอน ผมไปกิน
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ปูอร่อยมากเลยค่ะ
เอาอีกไหม หรือว่าสั่งอันจอกเมื่อไปนี่แม่
อร่อยมาก
จอกอ่ะ
มา
จอกเลย
มา แม่กินตั้งเนื้ออะ
อยู่ตรงไหน
กินตั้งเนื้ออะ
จอกเมื่อมันกินข้าวกะ
เขาจะกินนะเขาเนาะ
มาการบ่อยแล้วเนาะ
อืม โอ้จัดให้หมดเลยค่ะ
นะ
จะได้หมด
ให้หมดเลยค่ะ
เปลี่ยนเตี้ย
อืมเออลืมกินน้ำซุป
กูมาชี้จะรอเล่เดี๋ยวเต้นหน่อย
<laughs>
ลืมกินกันมาลืมซอสเนาะ
ลืมสด เอา เจ้าไข่ทงเมื่อไหร่ เมื่อกินอ่ะ
เออ
เอาเจ้าไข่ เอาไข่ทงเลย
เออปลาร้าเขาเนาะอืม
เอาเจ้าไข่ทงสามจกให้เนี่ย
พวกนี้นะ
เจ้าแม่
ใส่จี้ให้นะคือวันก็ใส่อะ
อ๋อ
ใช่เหรอใช่เจ้า เราสั่งกลับบ้านอีกนะ สั่งไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็
เอาพี่มา
ถือไว้กำที่กินน้ำวะ
เรากินแล้วเราก็ห่อกลับบ้านอีกค่ะ อุ้ย นี่ค่ะคล่องมากเลยค่ะมือเนี่ยแบบใส่ปิ้ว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 เลย
ถ้าลูกสาวทำนี่ไวกว่า
อ๋อ เนี่ยค่ะยำ อืม
ก๋วยเตี๋ยวยำยำก๋วยเตี๋ยวขยำเขาบอก
อ๋อก๋วยเตี๋ยวขยำเหรอ
ใจอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวขยำ
ขยับขยับอย่างคำหัวเขาโมวาก
อยากขยำแรงนะคะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวซ้ำ <laughs> เฮ้ยแม่
อุ้ยมาพอดีเนี่ยมาเนี่ยนั่งกินนี่เนาะ
พี่น้องอ่ะ
กินแน่ พอใส่ผมมันนิ่มนั่งกินเนี่ยหวานๆเนี่ยกินนะ
กินในลงมาเนี่ยเป็นธรรมดา
อ๋อ ขอมือปันนั่นนะนะกินตัวยะ ไปรู้กันขอมือ กูสั่งมาแสว่าที่ขอมือปันกินละลายกะ กินนี่อะไรไงเลย
ว้า
กินดิยังก็จ้องมือหน่อย
ว
มือหน่อย
กินนี่บนลืมวันลืมเมืองกำหน่อยอย่างเงี้ย
โป้เขาซอยกันหรอนะบีโป้ไปป่าหรอนะต้อง
ใจอ่ะ
อ่า
ตกใจจ้องต้อง
จำมันก็งามหมดเนี่ย
บีโป้ไปป่า
ทำปอบไอ้ปลามาหามันเจอกันเนอะอีปลากันว่าอีปีอีปี
ใจอ่ะ ก็มาหามาเจอกันเนอะ
<laughs> อีปีกันเนาะหอยปลากันว่า
ก็มาหาไอ้ปีมาเจอ
ลูกทำมาเลยหรอ
ทำมีปลานี่เขาอย่าพูดจ้าที่ไป
ใจอ่ะ
เจ๊ หันใน
ก็มันเนี่ยลูกสาวก็หาแล้วนะ
ใจอ่ะ
เมียมีตัวไอ้ปลาจำมันกันเนาะ
ที่ป่าก็เมีย
เมีย
มีจอมใส่เสื้อแดงไว้จอมนะว่าใส่ว่าเนี่ยตัว
อ่า
ว่าใส่แล้วนี่ใจ
ใจอะไร
ขอชื่อตะคำบรรยากาศอย่างเงี้ย
ไปกินเสร็จแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเนาะก็ น้องใหม่ฝากช่องน้องหอมหนุ่มด้วยนะคะชื่อช่องอะไรนะ
น้องหอมหนุ่มเชียงตุงค่ะ
ค่ะน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะอย่าลืมไปติดตามน้องให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะทำแบบ แนว อะไรดีอะเดี๋ยวค่อยไปคิดก่อนนะ <laughs> ยังคิดไม่ออกนะคะถ้าเกิดพี่ทุกคนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คือ ค่ะ
มีแบบแนะนำสิ่งดีๆอะไรให้น้องนะคะก็สามารถแบบคอมเมนต์มาได้เลยเนาะคอมเมนต์แล้วก็ฝากแบบคำติชมหรือว่า คำแนะนำต่างๆเนาะเข้ามา
ค่ะ
หาได้ตลอดนะคะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ฝากแล้วเนาะช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ แล้วก็ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องใหม่ก็จะฝากช่องไม่ใช่ช่องฝากเพจด้วยนะคะเพจน้องใหม่เชียงตุงนะคะที่ผ่านมาไม่เคยฝากเลยนะคะก็วันนี้แหละจะมาฝาก เพจน้องใหม่เชียงตุงนะคะเข้าไปติดตามเพจด้วยนะคะหากมีอะไรพูดคุยกันก็เข้าไป
แล้วสั่งช่องของเจ้าของนี่น่ะ กินนะ
ทักทายหรือว่าเข้าไปในที่ทักไปที่ข้อความเพจนะคะ ก็ วันนี้ก็จะ ประมาณเท่านี้เนาะกินอิ่มมากเต็มมากวันนี้กินหลายอย่างเลยกินของหวานกินข้าวกินอะไรมา โอ้สุดยอดนะคะวันนี้ท้องเต็ม ท้องเต็มเลยอะ ก็ก่อนที่เราจะไปนะคะ ก็ฝากด้วยน้องหอมหนุ่ม
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราต่อไปด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยเยอะเลยเยอะเลยวันนี้
ใช่ได้ของกินแล้ว ดีใจ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ลืมแจกตังค์แล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ลุกหนี
ลืมจ่ายตังค์นะ ขอตังค์ออก
เดี๋ยว
เฮ้ยอร่อย
นะข้างนี้เดี๋ยว
อร่อยจนลืมจ่ายตังค์เลยตอนนี้
อันนี้สีเหงเหรอ
สีเห็นใช่ป่ะสีเห็นก็
สีเหงโอ้อีเมโนเอาทำจ้องเหรอฮะเฮงแจ๊บน่ะ
เมา
ว่านะ
มากินที่เหินแจ๊บอะกำมากินก็เดียวกำมากินก็เดียวนั่นได้
ที่ไม่
แล้วทำควายในกันแน่หน่อยนี่ทางช่องอ่ะ
กำคอยกันน่ะเอาทำจ้องเหรอฮะเฮงน่ะ
เอาอันกัววะเอาอันตุกอันกินอ่ะนะ
เอาต้องเส้นเนาะ
เออตกตีกันแหละ
เอาน้ำได้กว้างตลอดน้ำใครกินอ่ะ น้ำก็หวานเนี่ย
น้ำนี่กินบ่อยอะน้ำนี่กินบ่อย
เออ
เอากินไหวอ่ะอันตุกน้ำก็เลยกินเนาะ
อะกินบ่อยใจหรอ อันตรงไหนมันก็ได้กิน เดี๋ยวเยียกถุงไม่ได้เนี่ย เยียกถุงไปสองถุงอีกทีนึง
เออใกล้ไปให้ฟังไป
เออโอ้
ก็ทั้งหมดที่เรากินไปนะคะ
แล้วก็สั่งเองค่ะ
ประมาณ
ห้า
100เองอ่ะเฮ้ย
โอ้ใช่ค่ะ100
5,000 จานเนาะ
5,000ซัด
100ถูกมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะห้าถุงนะคะ 100
ใช่ 5ถุงนะคะประมาณ
ใช่ค่ะ
100ไม่ถึงนิดนึง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยใช่ไหม มันสี่เฮงกว่าเนี่ย
ถึง
ร้อยไปเองนะ
ลอยไปอิน
เลยไปอะเนาะ
ลอยไปอิน
ร้อยนั่นเลยเสียงที่ไปกี่ดูนั่นเนาะ
สี่เฮงไปกันเนาะ
เสียงสามอ่ะ
ไม่ร้อยไปกี่ไหนเนาะ
อ๋อ
ร้
ร้อยไปอีกหน่อย
อยไปอีกหน่อย
อ๋อ
ร้อยไปอีกหน่อยนะคะ <laughs> เยอะมากโอ้ถ้าเป็นกรุงเทพนี่คือแบบหลายร้อยอ่ะ
ไปอีกหน่อยก็ แล้วกินน้ำน้ำ
ถุงละ
โอ้ 400-500 แล้วเนี่ยเนาะ
50
เนาะถุงหนึ่ง 50 บาท
เนาะ
50 บาทเนาะ
ถุงหนึ่ง50 บาท
50ก็250น่ะ
ใช่250ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย250 นะคะ
โอ้
ที่นี่มาที่เชียงตุงนี่คือแบบนั่นเลยไม่ต้องแบบ กลัวหมดตังค์เยอะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แบบกินแบบ ถ้ามีเงิน 5-6,000 ก็มาได้แล้วเนาะ
มาได้แล้วค่ะ
ใช่เที่ยวเองอะไรเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ
มาได้แล้วอ่ะ
1,000เนี่ยไล่เยอะเลยนะ
ใช่1,000ก็ได้ประมาณ40,000 กว่า
เอาฟังเกี่ยวกับ
แต่ตกใจตังที่นี่
ใช่ ไปกินเต็มที่เลย
ค่ะวันนี้ก็พี่ใหม่เล้งอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>